สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมทนายเจมส์นะครับแล้วก็คุณนิกนะครับ
สวัสดีค่ะ นิกครับผม
ซี อี โอ ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถครับวันนี้ผมจะมาแถลงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใน
ครับ
สื่อออนไลน์นะครับที่มีคน ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับนำภาพด้านหลัง นะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรถนะครับไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ครับแล้วก็ ซึ่งใน ในด้านหลังซองเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีรายละเอียดของคุณค่าทางโภชนาการนะครับก็เลยทำเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาว่าแบบเอ๊ะทานแบบนี้แล้วมันดีนะมันลดความอ้วนอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่จริงนะครับ กระบวนการตรงนี้มันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ผมพาคุณนิกนะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ เจ้าของเรือเรือรถเนี่ยนะครับมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับนะเพื่อให้สังคมเนี่ยได้เข้าใจนะครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับอ่ะคุณนิกครับมี อะไรจะแถลงบ้างครับ
ครับอ่าสวัสดีนะครับผมนะครับในนามผู้บริหารนะครับบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดนะครับก็ รู้สึกเสียใจนะครับก็กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ เรานะครับอ่า ต้องขอโทษประชาชนทุกคนนะครับผู้ที่ติดตามเลอรสและผู้ที่ยังสนับสนุนเลอรสอยู่ตลอดนะครับผมครับ อ่า กับเหตุการณ์นี้นะครับทางบริษัทนะครับเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆครับผมครับ
แล้วคุณนิกทราบตอนไหนคะว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นในโซเชียลอะค่ะ
อ่า พอดีมีคนส่งมาให้ดูครับก็เลยได้ทราบครับผมครับแต่ในเรื่องของของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับเรารู้เรารู้มาก่อนอยู่แล้วครับผมครับแล้วเราก็อ่าได้มีการเรียกคืนสินค้าบางส่วนแต่สินค้าอยู่ในท้องตลาดเราอาจจะเก็บมาไม่หมดครับคนที่ส่งมาเคลมให้เราหรือว่ามาเปลี่ยนกับเราอ่ะไม่หมดครับผมครับ
พอพอเกิดเหตุการณ์แล้วเราได้กลับไปตรวจสอบไหมครับว่ามันผิดพลาดตามขั้นตอนไหม
อ่าใช่ครับอ่าความผิดพลาดก็คือ อ่าต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับอ่า ก่อนหน้านั้นนะครับเราก็คือมีซองเก่าก่อนซึ่งไม่ใช่ซองที่มีปัญหา ซึ่งตอนนั้นนะครับขณะนั้นนะครับซึ่งซองเก่าตอนที่เราใช้อยู่มันหมดแล้วมันหมดมันหมดพอดีแล้วก็บริษัทที่เราไป อ่าให้เขาผลิตให้ใหม่เขาก็ได้แนะนำมาว่าเนี่ยเราแบงค์ไว้ก่อนนะอะไรเงี้ยคือการที่เราจะทำซองขึ้นมาครั้งหนึ่งอะครับมันจะใช้เวลานานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเลย และตอนนั้นนะซองเราไม่มีพอดีด้วยความที่อ่าทางบริษัทเขาแนะนำมาเราก็โดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการนะครับแล้วก็เออน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ตัวผมเกิดมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบข้างถนนจริงๆพอเขาแนะนำมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยทำตามที่บริษัทเขาแนะนำครับผมครับ
เขาแนะนำยังไงบ้างอะครับ
ก็คือแนะนำว่าให้อ่าแบงค์ข้อมูลไว้ก่อน
อ๋อ
นะครับแล้วก็พอข้อมูลมาเราจะใช้เวลาแค่ไม่ถึงอาทิตย์ก็ผลิตต่อได้เลยครับผมครับเพราะว่า
อันนี้เป็นอันนี้เป็นล็อตแรกเลยหรือว่าเป็นล็อตที่ผลิต
โอ้ล็อตล็อต น่าจะเป็นล็อตล็อตคืออย่างนี้ก่อนอธิบายอย่างนี้ก่อนเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเนี่ยนะครับขายไปแล้วเนี่ยประมาณ
ใช่ครับ
สองสาม ล้านซอง ที่ไม่มีปัญหานะ
อ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอพอซองมันหมดไปสั่งซอง เขาบอกว่ามันต้องรอข้อมูลทางโภชนาการ
อ่า
ซึ่งต้องใช้เวลา สี่สิบห้า วันผลิตแบบนี้ไปก่อนไหม
อ๋อ
ทางนี้ก็คิดน้อยไปหน่อยพูดง่ายๆ
ใช่
อ่า
นะครับก็เลยเอาไปใช้ก่อน
ใช่ครับ
ประเด็นอยู่แค่นี้แต่พอวันนี้มันมีปัญหาเราเรียกเก็บคืนทันที นะครับประมาณจากที่เราขายไปสองล้านกว่ามีปล่อยออกไปประมาณเท่าไหร่ฮะ
อ่าหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันซองครับ
แสน ครับ
ที่หลุดออกไป
แต่แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าซองกับคุณภาพที่อยู่ข้างในคนละเรื่องกันนะ
ใช่ครับ
ก็คือคุณภาพเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
คุณภาพเหมือนเดิม
แต่แค่ฉลากยังเป็นเลขตัวศูนย์อยู่
ใช่
ใช่ครับ
ซึ่งณวันนี้ผมผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมมีข้อมูล report นะครับที่ที่ที่ยืนยันคุณภาพของสินค้านะครับเดี๋ยวแจกพี่ๆสื่อมวลชนหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จนะครับ นะฮะคือพูดง่ายๆซองมีปัญหาแต่คุณภาพข้างในเหมือนเดิม
อืม
ไม่มีอะไรนะครับที่เพิ่มเติมคือความอร่อยนะฮะ
อืม อืมจริงๆอยากให้อธิบายว่าทำไมเราจะต้องรอข้อมูลโภชนาการทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันก็มีตัวเลขอยู่แล้วอะครับ
อันนี้มันเป็นเหตุผลของผู้ผลิตซองครับ
อ่า
คือเรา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 เป็นโรงงานผลิตสินค้าถูกไหมฮะแต่เราก็ไปสั่งซองกับอีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยบอกว่า
อ่า
จำเป็นจะต้องเอาซองเขาผลิตซองมาให้ก่อนแต่ว่าข้อมูลเขายังยังต้องรออยู่เขาผลิต
อ่า
ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ทัน
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นข้อมูลเดิมมันก็ยังมีอยู่แล้วใช่ไหมที่ที่ขายไปก่อนล็อตแรก
อ่าต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเราเราส่งอ่าที่สถาบันสถาบันสถาบันหนึ่งซึ่งตอนนั้นนะครับสูตรเรายังไม่นิ่งเรายังไม่นิ่งพอ พอสูตรเรานิ่งแล้วเสร็จปุ๊บเราอะถึงไปส่งที่อ่าสถาบันอีกสถาบันหนึ่งตรวจสอบครับและทีเนี้ยข้อมูลมันมาหลังหลังประมาณหนึ่งอาทิตย์อะครับที่เราปล่อยออกไป
อืม อืม
นั่นแหละครับก็เลยแบบมีข้อผิดพลาดที่ออกไปที่อ่าสู่ท้องตลาดครับผมครับ
พอเกิดข้อผิดพลาดแล้วเราทำการเรียกเก็บยังไงบ้าง
ใช่ครับเรียกเก็บผ่านตัวแทนที่ของเราอ่าจะขายผ่านตัวแทนนะครับก็คือเรียกเก็บผ่านตัวแทนครับผมครับ
เรารู้สึกไงบ้างครับคือความอร่อยยังเหมือนเดิมแต่แค่ข้อมูลผิดตรงนั้นคนก็เลยตีความว่าอะไรอย่างนี้เรา เครียดแค่ไหนครับ
อ่าก็รู้สึกเครียดนะครับเพราะว่าหนึ่งเราเราทำสินค้าออกมาเพื่ออ่าเพื่อประชาชนทุกคนเพื่อความอร่อยคือเราเต็มใจทำแบบเต็มที่แต่พอข่าวที่ออกมาถามว่ารู้สึกเสียใจไหมครับก็รู้สึกเสียใจครับกับสิ่งที่เราได้พยายามทำลงทำมันลงไปอะครับผมครับ
ครับแล้วก็ผมจะอัปเดตในเรื่องของเอ่อคดีนะครับซึ่งทางเจ้าที่ก็เห็นเขาก็เรียกเราเข้าไปชี้แจงแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ไม่ได้ดื้อแพ่งอะไรก็น้อมรับความผิดโดยดีครับแล้วก็ไปให้ข้อมูลแล้วก็วันนี้เมื่อเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งได้หนังสือให้เข้าไปเสียค่าปรับ
ใช่ ครับ
นะครับเราก็จะเข้าไปเสียค่าปรับตามกระบวนการครับ
เนี่ยครับนี่คือหนังสือครับผมครับ
ในส่วนของผู้บริโภคเหรอครับเราจะอะไรนะทดแทนเขายังไงที่เรียกเก็บคืนมาหรือว่าที่เขาซื้อไปแล้วหรืออะไรตรงนี้เรามีนะ
เนาะ
ก็ต้องต้องต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าถ้าใครจะเอามาคืนเราก็ยินดีที่จะรับคืนนะครับอยากจะแล้วก็เปลี่ยนของให้ใหม่
อืม แสดงความจริงใจ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ที่เราเรียกคืนมานี้ที่เรียกเรียกคืนมาได้ประมาณกี่ซองอะคะ
อ่าหลักหมื่นห่อครับอ่าประมาณสองสามหมื่นห่อครับผมครับ
คือคือต้องบอกก่อนนะว่าบางบางคนเขาก็ไม่ได้คืนแล้วเพราะเขาไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
ครับ
คือมันกินมันมันพูดง่ายๆมันทานได้
ก็คือรสชาติคุณภาพเท่าเดิมเหมือน
เหมือน
เหมือนเดิม
เดิม
ทำได้เหมือนเดิม
ใช่
แต่แค่ตรงซองก็แค่ผิดพลาดก็แค่
ครับ
ถูกต้อง
ตรงนั้น
ใช่ครับ
แต่แต่ผมบอกว่าข้อมูลด้านหลังซองเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับผู้บริโภคอันนี้ผมบอกสำหรับผู้ประกอบการทุกรายเลยเพราะว่าข้อมูลด้านหลังซองเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แบบไหนนะครับเอ่ออย่างของบางเจ้ามีผงชูรสบางเจ้าไม่มีผงชูรสบางเจ้ามีโซเดียมกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เงี้ยจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้นะครับสำหรับผู้บริโภคอันนี้เราคิดน้อยไปหน่อยบอกตรงเลยนะครับอันนี้ต้องกราบขอโทษประชาชนทุกคนครับ
อ่ะ เขาอาจจะแพ้ อืม จริงๆตอนที่เข้าไปชี้แจงแล้วทางนั้นเขาหน่วยงานเขาแนะนำมายังไงบ้างครับ
อ่าทางอย.แนะนำดีมากครับว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ถูกอันไหนผิดอันไหนไม่ผิดก็ให้อ่าอันไหนผิดก็ให้เราแก้ไขครับผมครับก็คือเรายินดีแก้ไขแบบเต็มที่ครับเพราะว่าหนึ่งเราอ่าผลิตสินค้าออกมาด้วยด้วยความจริงใจคือเราก็อยากทำให้มันถูกต้องครับคือเราก็ไม่อยากจะอยู่แค่นี้ครับเราอยากโตโตไปเหมือนกันนะครับผมครับคือทางอย.เขาก็แนะนำเราดีมากครับผมครับต้องขอบคุณทางอย.จริงๆครับ
ก็คืออย่างนะวันนี้ก็คือศูนย์นิ่งแล้ว
นิ่งแล้วครับผมครับ
ไหนขอมีอะไรบ้างมาแตกต่างกันยังไง
อ่าความแตกต่างเลยครับอ่าอันเนี้ยครับก็คือจะมีข้อมูลโภชนาการมาเรียบร้อยแล้วครับอันเนี้ยครับไอตัวนี้คือโภชนาการมาแล้ว
อยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
อ๋อแต่ว่าที่ลงไปก็คือศูนย์หมดเลย
ใช่ครับ
ที่ที่ปล่อยออกไปมันเป็นศูนย์หมดเลยเขาก็เลยแบบเขาก็เลยไป
อ่า อันนี้ครับ
ทำคอนเทนต์ประมาณว่าอยากจะทานแล้วแบบไม่อ้วนก็ทานแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่เลยครับมันไม่มันมันไม่เกี่ยวกัน
คืออันอันนี้คือโทษนะครับอันนี้คือตัวซองที่มีปัญหาครับนี่ก็คือ
มาเทียบกันเทียบกันได้ไหมครับว่าตัวซองมีปัญหากับตัวซองไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ครับผม
อยากให้ยืนยันอีกทีว่าข้างในคือคุณภาพเหมือนกันทุกซองที่
โอ้โหคุณภาพเต็มร้อยแน่นอนครับผมครับอันนี้คือ คือเราตรวจสอบมาแล้วอันนี้คือแล้วก็เป็นสูตรที่นิ่งแล้วครับ อันนี้คือ
อยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากอะไรก่อน
ครับผม อ่าเกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ครับ คือตอนนั้นน่ะเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ขายได้เงินเดือนอ่าได้รายวันนะครับเกือบแสนต่อวันต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับอ่าเกือบแสนต่อวันแล้วพออ่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ามาอ่าซึ่งทางภาครัฐนะครับไม่ให้นั่งกินที่ร้านนะครับจากยอดขายอ่ะเกือบแสนน่ะลงมาเหลือเอาเอาสุดท้ายเลยวันสุดท้ายที่เราตัดสินใจจะปิดเลยนะครับก็คือเหลือไม่ถึง เก้าพัน บาทต่อวัน ซึ่งลูกน้องเราสิบกว่าคนเราก็คิดว่าเอ้ยลูกน้องเราสิบกว่าคนเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงเราจะต้องลอยแพเขาเหรอแล้วเขาจะต้องเป็นไปตกงานเหรอ อ่าก็คือว่าเราก็คือต้องหา หาทำอะไรแล้วล่ะคือ เหมือนกับว่าเราปรับตัวได้ไวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า มากกว่าครับก็เลยมาเป็นผลิตภัณฑ์ก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสขึ้นมาครับจนถึงทุกวันนี้ครับผมครับ
อืม พูดง่ายๆคือเอาก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในร้านน่ะคุณไม่ต้องไปนั่งกินในร้านแล้วคุณเอาก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยผมเอาก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ซองแล้วให้คุณไปทำกินที่บ้านแค่นั้นเองฮะ
ใช่ครับ
เพราะอย่างหลายคนยังงงว่ามันมันมันทำยากไหมเพราะคนจะคุ้นเคยกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากกว่า
อ่าถามว่าทำยากไหมยากครับ ยากจริงๆครับแต่เราก็ทำมันจนได้ครับคือในซองนะครับรับรองว่าอร่อยเหมือนนั่งทานที่ร้านแน่นอนครับผมครับ
เดี๋ยวในความหมายของเขาคำว่ายากคือ
หมายถึงวิธีการทำ
อ๋อในวิธีการทำเหรอครับโอ้ยยากครับผมครับเพราะว่าเราต้องใช้เครื่องปรุงหลายอย่างครับเพื่อมาผสมผสมกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ่ะ
เขาถามเนี่ยเวเวซื้อไปแล้วไปทำกินเนี่ยมันยากไหม
ครับ อ๋อ โอเคครับเจอแล้ว
เพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสามนาทีกินได้แต่ของเราอ่ะ
อ๋อโอเคครับของเราครับใช้เวลาไม่เกินสามนาทีทานได้แน่นอนครับผมครับเพราะเส้นของเราครับรสชาติเหนียวนุ่มใส่น้ำร้อนแป๊บเดียวคือกินได้เลยครับผมครับ
แล้วพอมันใส่ซองปุ๊บเราเขาเรียกนะพอทำแล้วมันได้รับผลตอบรับยังไงบ้างหลายคนว้าวแค่ไหน
อ่าผลตอบรับของเราดีมากครับจากยอดขายจากวันละไม่กี่หมื่นห่อครับตอนนี้ก็คือก็เกือบแสนห่อต่อวันนะครับ
มันมีกี่รสชาติ
จะอ่ามีรสชาติเดียวครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูป
กี่เส้น
อ่ามีทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันครับมีเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่สไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็วุ้นเส้นแบนครับผมครับ
มันยากไหมครับว่ายืนยันว่ากินที่ร้านก็เหมือนกับกินจากซอง
กินที่ละอาต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอ่าแต่ละร้านรสชาติจะไม่เหมือนกันของผมก็มีสูตรผมทางร้านอื่นเขาก็มีสูตรของเขาแต่มั่นใจได้ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสเนี่ยครับซื้อในซองครับเหมือนไปนั่งกินที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสแน่นอนครับผมครับ
อย่างพอมันโตเร็วขนาดนี้วางแผนในธุรกิจปีนี้ว่ามันต้องยังไงขยายหรือว่ายังไงต่อ
อ่าตอนนี้นะครับธุรกิจของเราอ่าก็ ขยายไปได้เรื่อยๆครับไปก็คือผลตอบรับดีมากครับก็คือยอดขายเพิ่มเพิ่มขึ้นทุกทุกเดือนนะครับผมครับแล้วก็เราก็จะมีอะไรออกมาให้ให้แฟนๆได้ติดตามเรื่อยๆครับผมครับ
ครับวันวันนี้ก็เตรียมมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เอาไปลองชิมด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมผมเนี่ยเป็นลูกค้าตัวยงนะ เป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับแล้วผมก็
จริงครับจริงครับ
ผมชอบทานเส้นเล็กครับเพราะผมไม่อยากเป็นเส้นใหญ่
เออ
แล้วใจเป็น การที่เกิดขึ้นในโซเชียลมันส่งผลกระทบกับธุรกิจเรายังไงบ้างคะ
หรือยอดขายหรือว่าความน่าเชื่อถือเรายังไงบ้าง
อ่าความน่าเชื่อถือยังเหมือนเดิมครับยอดขายผมว่าดีขึ้นด้วยซ้ำครับบางทีเขาเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเหมือนอะไรนะแต่ พอเขาซื้อไปเอ้าเขามีเรามีข้อมูลแล้วนะถูกต้องทุกอย่างแล้วนะอะไรเงี้ยครับผมครับก็
ก็แสดงว่าตรงนั้นก็เป็นแค่ส่วนนิดเดียวเองนอกนั้นผู้บริโภคก็คือซื้อกินเหมือนเดิม
ใช่ครับถูกต้องครับผมครับ
จริงๆ feedback กับผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างพอเขาซื้อไปกินแล้วเขา
อ๋อ
ครับ
อร่อยถูกปากครับผมครับก็คือเส้นเขาคือต้องบอกก่อนว่าที่ feedback กลับมาคือเส้นเหนียวนุ่มเขาบอกโอ้ยเส้นเหนียวเสียวเหนียวนุ่มมากเลยอร่อยอะไรเงี้ยครับ
จริงๆอยากจะขอบคุณผู้บริโภคไหมที่เขายังไว้ใจในคุณภาพไม่ไหลไปกับโพสต์
ครับก็ขอบคุณผู้บริโภคจริงๆนะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับเราพยายามทำสิ่งที่ดีให้กับผู้บริโภคทุกท่านนะครับแน่นอนครับผมครับคือเรื่องความอร่อยเราไม่เคย อ่าต้องบอกว่าความอร่อยเราไม่เคย จะต้องแบบ ประหยัดนู่นประหยัดนี่นะครับเราใส่เต็มที่แน่นอนครับผมครับ
ก็เห็นว่าอนาคตจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วย
มีครับผมครับก็คือเป็นตอนนี้ก็คือที่จะออกมาเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บยวนครับผมครับ
ก๋วยจั๊บยวนเรือรถนะครับ
ใช่ครับ
ผมผมฝากนิดนึงครับสำหรับเพจเลอรสเนี่ยนะครับมีมีติดตาม สำหรับคนที่สนใจก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสติดตามได้ที่เพจไหนครับเห็นบอกว่ามีเพจปลอมด้วย
ใช่ครับอ่าเอาเอาเพจของบริษัทก่อนนะครับก็คือเพจเรือรถไทยแลนด์ครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็เพจก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสครับผมครับแล้วก็ขอฝากเพจของตัวแทนทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับซึ่งมีหลายท่านนะครับที่เขาไปลงในเพจ Facebook หรือว่า TikTok หรือว่าอ่า Instagram อะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดครับแต่ผมก็อยากให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่าอ่ามีเพจมิจฉาชีพอะครับคือเขาจะแบบ
อืม
อ่ายิง ad เหมือนกันทำการตลาดเหมือนกันคือของเขาอ่ะจะซื้อแบบสิบแถมหนึ่งซื้อยี่สิบแถมสองแล้วก็ไม่มีอ่าเก็บเงินปลายทางนะครับอ่าช่วยอ่าอยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ไปด้วยครับผมครับอันนี้คือ
พูดพูดถึงง่ายๆก็คือ ลดแลกแจกแถมละว่างั้นเถอะโดยที่บริษัทแม่ยังทำไม่ได้เลยถูกไหม
ใช่ครับ โอ้โห จริงๆครับก็คือแบบมันถูกกว่าท้องตลาดอะคือเรายังปล่อยไปไม่ได้เลยอย่างนี้ดีกว่าครับ
โอเค ครับ ผมให้ข้อสังเกตนิดนึงครับสำหรับเพจปลอมนะครับเพจปลอมนี่ไม่เอาเป็นว่าเพจที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างเลยถ้าเป็นเพจปลอมนะเพจมิจฉาชีพสังเกตง่ายๆครับ การโพสต์ของเขาเนี่ยนะฮะจะมีคอมเมนต์ เราเห็นอยู่ว่ามีคอมเมนต์แต่พอเรากดเข้าไปแล้วเรามองไม่เห็นคอมเมนต์ครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นเพจปลอมหรือบัญชีปลอมทำไมถึงปิดคอมเมนต์ เพราะมีแต่คนไปทวงเงินไงมีแต่คนไปด่านะครับแกก็เลยปิดคอมเมนต์เลยมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายๆเลยนะครับ
ในแง่ของที่พี่เจมเป็นที่ปรึกษาเราจะดำเนินการตรงนี้ยังไงบ้างทางด้านกฎหมาย
แจ้งความไปหลายเจ้าแล้วครับ นะใครคือเราก็ไปล่อซื้อไงพอเห็นพอเห็นของปลอมปุ๊บเราไปล่อซื้อได้เลขที่บัญชีมาเราก็ไปแจ้งความนะครับอันนี้ดำเนินการไปหลายเจ้าแล้ว
อ่ะรอ แล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับเขาเขาปิดเพจไปยังหรือว่าเขา
เขาไม่ปิด ไม่ปิด
ไม่พอนะครับไม่พอปิดเปิดปิดเปิด
ทุก ผมผมแจ้งความอายัดบัญชีพวกก็ไปเปิดบัญชีใหม่ เอามาหลอกอีก
แสดงว่ายืนยันว่าทางเลอรสของจริงยังไม่มีการทำโปรโมชั่นนี้
ไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าต้นทุนเรายังไม่ได้เลยครับ
แล้วเราก็จะพยายามอัปเดตนะครับว่าเพจไหนเป็นเพจปลอมเราก็จะมาแขวนไว้ที่เพจจริงนะครับ
<laughs> คือ
อืม
เพื่อเตือนประชาชนครับ
แสดงว่ามีลูกค้าเข้ามาถามเยอะ
เยอะมากครับเยอะมากครับ
อืม
ผู้ที่โดนหลอกก็เยอะเช่นกันครับผมครับ ก็คือเขาอ่าเราอ่ะพยายามให้ อ่าตัวแทนอ่ะไปช่วยกัน report เพื่อว่าป้องกันอ่าอ่าประชาชนที่จะโดนหลอกนะครับก็พอเขาพอ report เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ปิดเปิดใหม่เรื่อยๆครับผมครับ
แล้วจริงๆถ้าจะซื้อเลอรสจริงๆต้องซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศครับผมครับก็คือที่ที่แจ้งไว้ครับก็คือระวังมิจฉามิจฉาชีพไว้คือเขาว่าลดแลกแจกแถมจริงๆครับ
แล้วถ้าเป็นเพจเลอรสจริงๆต้องเป็นรูปร่างหน้าตาไงหรือว่ามีคนติดตามอยู่เท่าไหร่
อ่ามีคนติดตามอ่าใช่ครับจะมีคนติดตามอยู่ประมาณหกหกหมื่นห้าหกหมื่นกว่าคนครับหกเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะครับต้องต้องดูคนที่ติดตามเยอะๆไว้ก่อนครับถ้าเป็นเพจของมิจฉาชีพครับร้อยกว่าคนไม่ถึงร้อยคนนะครับอ่าสังเกตตรงนี้ได้เลยครับผมครับ
เปิดดูก็ได้เปิดดู แล้วก็เป็นเพจที่เพิ่งตั้งสร้างใหม่อะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เตือนทั้งเพจทั้งบัญชี Facebook บุคคลธรรมดาด้วยนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ